สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับสำหรับ อี พี เช้านี้นะฮะขอเป็น อี พี พิเศษอีกหนึ่ง อี พี ครับก่อนที่พระปิดตาเจ้าสัวเหนือดวงจะมาถึงวันนี้นะฮะวันนี้มาแน่นอนนะครับนะใครติดตามเจ้าสัวปิดตาอยู่นะครับนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็พบกันแน่นอนนะครับสายๆนี้แต่เช้านี้ครับมาลุยก่อนพี่นะครับ วันนี้มีมาให้สองเซตนะครับ เซตแรกนะครับนะคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะย้ำว่าคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเซตที่สองนะฮะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะจะมีมาให้สองเซตนะฮะราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ชอบรายการไหนสามารถปิดได้เลยพี่นะใครไวใครได้นะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับมาพี่รายการที่หนึ่งครับ นี่ฮะรายการที่หนึ่งครับนี่นะฮะรุ่นนี้นะพี่รุ่นรวยหนึ่งหกแปดนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าหกครับนี่ เลขค้นเบอร์หนึ่งห้าหกนะครับรายการนี้ โอ้โหหน้าหลวงปู่คมๆครับพี่นี่ฮะ หน้าหลวงปู่คมๆครับพี่รายการนี้นะฮะ รายการที่หนึ่งนะครับ นะฮะคู่ต้องเป็นคู่นะพี่คู่สองร้อยห้าสิบนะฮะนี่รายการที่สองครับเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินครับเลขค้นเบอร์ห้าหกหกครับ นี่ฮะรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับนะรายการนี้เป็นลมดำนะฮะเลขค้นเบอร์ห้าเก้าสามครับต่อเก้ารอบด้านหลังเนี่ยจีวรนาคครับเนี่ย น่าจะเป็นลมดำนะฮะชุบนาคว่าพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่เป็นเนื้อทองฝาบาทหรือเปล่าพี่เลขค้นเบอร์หกสามห้านะครับเลขค้นเบอร์หกสามห้าครับรายการนี้ นี่ฮะคู่ละสองร้อยห้าสิบนะพี่นะ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อหมาชนวนมวลสารพี่เลขค้นเบอร์สี่เก้าแปดนะฮะเลขค้นเบอร์สี่เก้าแปดนะครับนี่ รายการที่ห้านะครับนะคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทพี่เบาๆนะครับขั้นมาจัดที่พี่น้องนะครับโปรโมชั่นนะฮะก่อนที่อ่าพระปิตาจะมา <laughs> นี่ นี่ครับรายการที่หก เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์แปดนะครับรายการที่หก นี่ฮะ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ โอ้โหรายการที่เจ็ดพี่เงามาก น่าจะเป็นแบ็คโรเดียมพี่แบ็คโรเดียมเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าสี่นะฮะ แบ็คโรเดียมพี่นะฮะลงยาจีวรนะฮะ นะฮะน่าจะเป็นแบ็คโรเดียม นี่ฮะแบ็คโรเดียมนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดครับน่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่าเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับ นี่ครับ มาดูกันต่อพี่รายการที่เก้าครับนะเป็นแบ็คโรเดียมหน้ากากชุบทองครับนี่รายการนี้โอ้ยแบ็คโรเดียมลายทองพี่ไม่ใช่หน้ากากชุบ นะฮะแบ็คโรเดียมลายทองพี่เลขค้นเบอร์สองศูนย์หนึ่งโอ้โหนี่ฮะ รายการนี้ฮะ มาหลุดอยู่นี่แล้วพี่มาหลุดอยู่ชุดแรกนะโทษทีพี่นะครับใครไวใครได้พี่เอาไปนะครับเอาไปพี่คู่ละสองร้อยห้าสิบไปเอาไปลุยเลยเอาไปลุยแล้วพี่ต่อมาครับพี่รายการต่อไปครับ รายการต่อไปพี่รายการที่สิบ นี่ฮะรายการที่สิบครับโอ้โหรายการนี้อย่างเนื้อป่องปืนอย่างเนื้อทองเหลืองผิวลุ้งเลยพี่เลขคนเบอร์ห้าหกหนึ่งพี่เนี่ยรายการนี้ครับรายการที่สิบเนี่ยฮะ ต่อมารายการสิบเอ็ดครับเป็นเนื้อชุบนะฮะผมว่าชุบนาคนะเงาอย่างนี้ชุบนาคหรือเปล่าพี่นี่ฮะ เหมือนจะชุบนาคครับพี่เลขคนเบอร์สี่สองสี่นะฮะรายการนี้นะฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์สี่สองสี่ครับ จับจับเลยนะฮะจับจับเลยพี่นี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ ต่อมารายการที่สิบสองครับนี่ฮะโอ้โหพี่เอาไปเลยฮะเอาไปรวมเลยครับนะชุดละสองร้อยห้าสิบบาทพี่โคตรคุ้มนะฮะโคตรคุ้มพี่นี่ฮะนี่ก็สองร้อยห้าสิบบาทพี่นี่ นะฮะรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทพี่นี่ นี่ฮะ ไม่ท่วมได้ไงพี่นะฮะรายการที่สิบสามพี่นี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับ นี่ฮะรายการที่สิบสี่ครับนะเป็นรุ่นเลื่อนยศเลื่อนบารมีพี่เลขคนเบอร์ห้าหกสี่ครับนี่นะฮะ เอาไปพี่นะครับรายการที่สิบสี่นี่ฮะ ต่อมารายการสิบห้าครับนี่สิบห้าสวยๆเลยพี่เลื่อนรุ่นรวมพุทธคุณเก้าเก้าพี่นี่การสิบห้าเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์ด้วย นี่ฮะสิบห้านี่ฮะ หมดเลยนะพี่นะสิบห้ารายการคือชุดที่อ่าคู่ละสองร้อยห้าสิบไม่มีที่ไหนถูกนี้นะพี่นี่คือแบ่งปันพี่น้องนะฮะโดยแท้นี่ครับก่อนที่พระปิดตาจะมาครับเดี๋ยวมาลุยพร้อมกันเลยพระปิดตาหลวงปู่มหาศิลาครับต่อมาเป็นเซตสองครับเซตสองมีห้าองค์พี่ นะครับเซตสองมีห้าองค์นะเป็นงานลงยา ฮะเป็นงานลงยาคู่ละสามร้อย ห้าสิบบาทนะผมขอห้าสิบนี่ฮะอย่างนี้คู่ละสามร้อยห้าสิบเป็นลงยาขาวพี่ นี่ฮะเลขคนเบอร์สองศูนย์ห้าลงยาขาวนะครับนี่ฮะรายการที่สิบหกนะฮะ อันนี้ว่ารายการสามร้อยห้าสิบองค์ที่หนึ่งแล้วกัน นะครับรายการสามร้อยห้าสิบองค์ที่หนึ่งแล้วกันนี่ฮะองค์ที่หนึ่ง ต่อมาองค์ที่สองครับเป็นสองกษัตริย์ครับนี่โอ้โหเลขคนเบอร์แปดตัวเดียวฮะ เลขคนเบอร์แปดตัวเดียว นะองค์นี้ผมไม่แยกองค์นี้ผมองค์นี้ผมไม่ไม่รวมใช่ไหมเนี่ย <laughs> องค์นี้ไม่รวมใช่ไหมพี่นั้นแย่งกันเลยนะฮะผมว่าแย่งกันเลยนะฮะองค์นี้ผมขอไม่รวมเหมือนกันนะ องค์นี้ผมขอองค์เดียวเนี่ย ใครปิดได้เนี่ยผมขอสองร้อยห้าสิบพอองค์เดียวสองร้อยห้าสิบผมปิดให้ นะฮะต่อมาองค์ที่สามนี่เอาไปรวมเลย นี่องค์ที่สามนะรวมพี่สามร้อยห้าสิบ ต่อมาองค์ที่สี่พี่นี่ ลงยาส้ม เอาไปรวมพี่นะฮะเอาไปรวมได้นี่ครับ ต่อมาองค์ที่ห้าครับ นี่ฮะองค์ที่ห้าโอ้โห เดี๋ยวคนเบอร์สองหนึ่งเนี่ยองค์ที่ห้าเอาไปรวมนะพี่นะนะฮะเส้นล่างนี่คืออ่าเอาไปคู่เอาไปคู่กันเนี่ยได้สามร้อยห้าสิบเนี่ยยกคู่ทุ่มๆพี่นะวันนี้ก็มีแบ่งปันเนาะยี่สิบองค์พี่ลองเลือกชมดูนะฮะก่อนพระปิดตาจะมาครับขอบคุณมากครับพี่